สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับดวงการงานการเงินสุขภาพความรักในตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลยและอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับและเช่นเคยสำหรับใครที่สนใจอยากจะบูชาแผ่นยันหนุนดวงมหาโภคทรัพย์นะครับโดยผมจะนำเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดของคุณผู้ฟังมาคำนวณหาลัคนาที่ถูกต้องแล้วบรรจุลงไปในแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์ซึ่งเป็นแผ่นทองเหลืองตามคติโบราณความเชื่อเชื่อกันว่าแผ่นทองเหลืองจะเป็นสื่อนำพลังงานได้ค่อนข้างดีสังเกตจากโบราณนะครับนำเอาแผ่นทองเหลืองแผ่นเงินแผ่นนาคไปทำเป็นตะกรุดเครื่องรางของขลังก็ตามตรงนี้ผมจะบรรจุดวงชะตาลงไปแล้วก็จะสวดหนุนดวงให้ด้วยหลังจากสวดหนุนดวงเสร็จตลอดสามวันผมก็จะส่งแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์กลับไปให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านเพื่อนำไปสวดหนุนดวงบูชาดวงชะตาตนเองต่อไปเรื่องการงานการเงินความรักจะไม่มีทางตกต่ำนะครับและถ้าให้ดีนะครับให้หาโอกาสนำเอาแผ่นทองเหลืองเนี่ยไปร่วมหล่อพระประธานเป็นการฝากดวงไว้กับพระรัตนตรัยจากนี้เป็นต้นไปโชคชะตาชีวิตของคุณผู้ฟังจะไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลยดวงการงานชาวลัคนาราศีกันย์สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับดวงการงานในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเป็นช่วงที่ดวงค่อนข้างดีเป็นอย่างมากเลยนะครับสืบเนื่องจากดาวพระพุธเนี่ยเป็นทั้งดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์แล้วก็เป็นเจ้าเรือนภพการงานนะครับได้มีการโคจรสถิตตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่เก้าเนี่ยนะครับยังอยู่ที่เรือนภพการเงินหลักนะครับส่งผลดีแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภโอกาสความสำเร็จทางด้านการเงินจากการลงทุนการหวังผลประโยชน์กำไรในเรื่องของการเงินก็จะมีเข้ามาที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าดาวพระราหูเนี่ยนะครับเขาเป็นเจ้าเรือนอริมาอยู่มรณะพอเล็งมาที่เรือนการเงินเนี่ยนะครับมันเจอดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานมันเป็นคู่ศัตรูกันสี่แปดเนี่ยมันเป็นคู่หนี้สินต้องระวังเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมนะครับใครมาชวนลงทุนทำอะไรช่วงนี้ควรงดไว้ก่อนนะครับไม่ควรลงทุนอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับถึงแม้ว่ามันดูเหมือนจะมีโอกาสช่องทางในการทำเงินก็ตามแต่ต้องระมัดระวังมีเกณฑ์จะสูญเสียเงินมีโอกาสจะโดนหักหลังถูกแทงข้างหลังได้นะครับเพราะว่าดาวพระราหูนอกจากจะเจอดาวพระพุธแล้วยังเจอดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศหนึ่งแปดมันเป็นคู่สุริยคาตกันมีเหตุทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่มาจากการทำงานจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ส่วนในเรื่องของแง่มุมดีๆแน่นอนว่าดาวพระราหูเขาเป็นเจ้าเรือนอรินะครับพอมาอยู่ที่เรือนภพมรณะเนี่ยนะครับอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งสิ่งไม่ดีต่างๆเนี่ยพอมาอยู่มรณะปุ๊บเนี่ยนะครับมันโดนความเป็นมรณะทำลายจนหมดสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเกณฑ์จังหวะนี้โดยเฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกายนมีปัญหาความวุ่นวายเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องคิดต้องเครียดหรือว่ามีเกณฑ์การตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามานะครับไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามนะครับใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อชาวลัคนาราศีกันย์สุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตนเองในท้ายที่สุดนะครับเพราะว่าอุปสรรคปัญหาไปอยู่เรือนมรณะหมดแล้วนะครับถูกความเป็นมรณะทำลายจนหมดสิ้นนั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกณฑ์ดีนะครับส่วนอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ระมัดระวังเตือนชาวลัคนาราศีกันย์นะครับเนื่องจากดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะและดาวพระอังคารก็มีความเป็นมรณะไปในตัวด้วยนะครับดาวพระอังคารตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนเนี่ยนะครับยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพการงานส่งผลทำให้นะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามานะครับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนงานย้ายงานช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีนะครับในการจะปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหรือว่าสายงานอาชีพงานตนเองไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับหลายคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเพื่ออัพเรื่องของเงินเดือนเพื่อตำแหน่งเพื่อโอกาสความก้าวหน้านะครับของชีวิตการทำงานตนเองก็ได้นะครับเนื่องจากดาวการงานมาอยู่เรือนการเงินมันก็จะมีโอกาสช่องทางในการหาเงินที่มันมากขึ้นแต่สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ไม่แนะนำให้ลงทุนทำอะไรเพิ่มนะครับพอมาในช่วงของวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับดาวพระพุธเจ้าเรือนภพการงานจะโคจรออกจากเรือนการเงินมาอยู่ที่เรือนสหัชชะแล้วนะครับช่วงนี้ดาวพระพุธมาอยู่เรือนภพสหัชชะเป็นบ้านของดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยก็ไปอยู่เรือนการงานนะครับในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าดาวมาได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตรแลกเรือนกันคือแลกบ้านกันอยู่นะครับการที่ดาวแลกบ้านกันอยู่เนี่ยนะครับมันจะทำให้ดาวที่อ่อนแรงหรือว่าไม่มีกำลังเนี่ยจะกลับมามีพลังนะครับกลับมามีความสำเร็จมากขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ดวงวาสนาการงานชาวลัคนาราศีกันย์จะกลับมามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะครับใครที่มีอุปสรรคปัญหาเรื่องงานช่วงนี้ก็จะปลอดโปร่งโล่งใจมีความสำเร็จมากขึ้นสำหรับใครที่ดีอยู่แล้วก็จะดีมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับโดยเฉพาะดาวพระพุธมาอยู่เรือนภพสหัชชะซึ่งหมายถึงเพื่อนการเข้าสังคมการติดต่อผู้คนหมู่มากนะครับมีเกณฑ์จะได้ข่าวดีจากเพื่อนนะครับหรือมีโอกาสได้เดินทางไปไหนไกลๆต่างถิ่นต่างแดนได้เจอเพื่อนเก่าเพื่อนที่อยู่แดนไกลก็จะสนับสนุนนะครับให้โอกาสหรือว่าคอยสนับสนุนคุณเกี่ยวกับเรื่องของงานที่ทำอยู่นั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกณฑ์ดีของชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างมากเลยนะครับและยิ่งพอมาในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวพระพุธจะมีการโคจรโยกย้ายมาอยู่เรือนภพพันธุแล้วนะครับพันธุในทางโหราศาสตร์เนี่ยหมายถึงบ้านที่ดินทรัพย์สินแล้วก็หมายถึงผู้ใหญ่นะครับหัวหน้าเจ้านายคนในครอบครัว อันดับแรกเลยเกณฑ์ดีใครที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจเครือญาตินะครับหรือว่าร่วมทำอะไรกับคนในครอบครัวช่วงนี้เรื่องการงานจะค่อนข้างปลอดโปร่งโล่งใจมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังนะครับและดาวพระพุธไปอยู่กับดาวพระเกตุซึ่งเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านดูคุณมีเกณฑ์จะได้พรหรือว่าได้รับความสำเร็จจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถประทานพรให้ชาวลัคนาราศีกันย์ได้นะครับส่วนใครที่ทำงานประจำนะครับหัวหน้าเจ้านายช่วงนี้ก็จะเมตตาเอ็นดูชาวลัคนาราศีกันย์เป็นพิเศษนะครับมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับจากหัวหน้าเจ้านายผู้บังคับบัญชาในเรื่องของการทำงานเข้ามานั่นเองนะครับมีโอกาสได้รับผิดชอบเรื่องของโปรเจกต์ใหญ่ๆงานใหญ่ๆเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสรุปโดยภาพรวมในตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับดาวการงานนะครับค่อนข้างจะเดินดีไปอยู่เรือนภพที่ดีนะครับระวังแค่ช่วงของต้นเดือนไปจนถึงวันที่เก้าเพราะว่าดาวพระพุธนั้นเล็งกับดาวพระราหูมันเป็นคู่หนี้สินระวังแค่เรื่องของการลงทุนนะครับเรื่องของการงานที่เหลือเนี่ยเรื่องของผลประโยชน์ผลประกอบการกำไรรายได้ต่างๆจะมีเข้ามาเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากเลยอันนี้ฝากชาวลัคนาราศีกันย์ไว้ด้วยนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีกันย์นะครับหาโอกาสไปทำบุญในวันพุธนะนะครับไปบริจาคเป็นอุปกรณ์การเรียนหนังสือสมุดดินสอนะครับหรือว่าเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทางการศึกษาหรือว่าจะไปสนับสนุนทุนการศึกษาพระภิกษุสงฆ์ที่กำลังเรียนกำลังศึกษาในช่วงนี้จะดีนะครับเป็นการเสริมพลังดาวเสริมพลังดวงให้แก่ตัวคุณเองด้วยนะครับทำบุญในวันพุธนะส่วนวัตถุมงคลเสริมเรื่องงานชาวลัคนาราศีกันย์ผมแนะนำเลยบูชาเป็นสาริกาลิ้นทองหาสาริกาลิ้นทองมาพกติดตัวนะครับจะเสริมเรื่องของความเจริญก้าวหน้าการเติบโตเรื่องของอาชีพการงานสายงานของคุณให้มีความสำเร็จมากขึ้นไปอีกเนาะอันนี้ก็ขอฝากชาวลัคนาราศีกันย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดลับการเสริมดวงแล้วก็วัตถุมงคลเสริมดวงเกี่ยวกับการงานไว้ด้วยนะครับ ดวงการเงินชาวลัคนาราศีกันย์สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์แน่นอนว่าคุณมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพระนะครับช่วงของต้นเดือนนะตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนดาวพระศุกร์ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพกระดุมพระได้ตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าเกษตราธิบดีซึ่งแปลว่าความมั่นคงนะครับนอกจากนี้ดาวพระศุกร์ยังอยู่ร่วมกับดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพการงานนะครับดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับเป็นคู่ธาตุน้ำกันนะครับอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันสนับสนุนเกื้อกูลกันเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินนะครับจากการทำงานเนี่ยจะมีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะนะครับช่วงนี้การเงินการงานค่อนข้างดีมีโอกาสได้กำไรผลประโยชน์ผลตอบแทนต่างๆเข้ามาค่อนข้างดีแต่อย่างที่บอกว่าดาวการงานคือดาวพระพุธเจอดาวพระราหูเล็งมามันเป็นคู่หนี้สินเพราะฉะนั้นการลงทุนใหม่ลงทุนเพิ่มงดไว้ก่อนอย่าพึ่งใจเย็นๆนะครับแต่ว่าในเรื่องของสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยนะครับผลประโยชน์ผลตอบแทนกำไรการเงินจะเข้ามาค่อนข้างดีเป็นอย่างมากเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกณฑ์ดีนะครับที่ดาวพระศุกร์นั้นได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตราธิบดี ดีสุดในรอบปีนี้เลยนะครับมักจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จความมั่นคงเข้ามานั่นเองนะครับและพอมาในช่วงของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับดาวพระศุกร์จะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพสหัชชะและก็มาเจอกับดาวพระพุธเหมือนเดิมเลยนะครับยังคงเป็นคู่ธาตุน้ำกันอยู่นะครับแต่เปลี่ยนมาคือมาอยู่ที่เรือนภพสหัชชะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์มักจะได้โชคใหญ่นะครับหรือว่าข่าวดีการงานการเงินเนี่ยมักมาจากเพื่อนนะครับมีโอกาสได้เข้าสังคมการพบปะผู้คนใหม่ๆการเข้าสังคมเจอผู้คนมากหน้าหลายตาคุณจะมีโอกาสมีช่องทางในการหาเงินที่มันมากขึ้นนะครับช่วงนี้ใครจะลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมไม่มีดาวอะไรมาเป็นศัตรูกับดาวพระพุธแล้วจะทำให้ช่วงนี้เรื่องของผลประโยชน์กำไรหรือการลงทุนเพิ่มเติมเนี่ยจะมีเข้ามาค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจโดยเฉพาะเพื่อนกัลยาณมิตรจะมีคนมาคอยสนับสนุนคุณช่วยเหลือคุณในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานั่นเองนะครับแต่ว่าดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นเจ้าเรือนวินาศยังคงอยู่ที่เรือนการเงินหลักค่าใช้จ่ายยังคงมีดาวพระอาทิตย์เล็งกับดาวพระราหูเป็นคู่สุริยคราสเรื่องค่าใช้จ่ายก็ยังคงต้องระมัดระวังกันอยู่บ้างเนาะนะครับจนกว่าจะผ่านพ้นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์ออกจากเรือนการเงินแล้วนะครับส่งผลทำให้เรื่องของรายจ่ายนะครับรอยรั่วหลังบ้านนะครับเก็บเงินไม่อยู่สักทีจากนี้ไปเงินจะเก็บอยู่มากขึ้นนะครับเงินเข้ามาก็จะอยู่กับคุณนานขึ้นอุปสรรคปัญหาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับการเงินจะไม่มีอะไรมารบกวนชาวลัคนาราศีกันย์อีกต่อไปช่วงกลางเดือนตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนดวงวาสนาการเงินดีที่สุดเลยนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันย์เกี่ยวกับดวงการเงินทุกๆคนทุกๆท่านสามารถปลดหนี้ปลดสินยกระดับสร้างฐานะความร่ำรวยให้แก่ตนเองได้ทุกคนทุกท่านเลยการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพระดาวพระศุกร์ในเดือนนี้ค่อนข้างอยู่ในเรือนภพที่ดีไม่มีดาวอะไรเป็นศัตรูกับดาวพระศุกร์โดยตรงนะครับแต่ว่าที่เรือนการเงินเนี่ยมันมีดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์เป็นคู่ศัตรูกับดาวพระราหูและดาวพระราหูเนี่ยเล็งมาเรือนการเงินอาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างอย่างไรชาวลัคนาราศีกันย์หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำดื่มนะครับถวายน้ำดื่มสะอาดสักยี่สิบเอ็ดขวดทำบุญในวันศุกร์ได้ยิ่งดีเลยนะครับหรือว่าตามกำลังศรัทธาของเราก็ได้นะนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับการทำบุญเสริมเรื่องของการเงินส่วนเรื่องวัตถุมงคลเสริมเรื่องเงินเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับบูชาเป็นพระพิฆเนศหาพระพิฆเนศมาบูชาพกติดตัวจะเสริมความสำเร็จเสริมความมั่งคั่งความร่ำรวยให้แก่ตนเองนะครับยิ่งใครเอาพระพิฆเนศเนี่ยนะครับมาใส่ไว้ในกระเป๋าเงินก็จะเป็นการดึงดูดโชคลาภดึงดูดทรัพย์เข้าสู่กระเป๋าเงินอีกด้วยอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆก็ลองทำกันดูแล้วกันนะครับฝากชาวลัคนาราศีกันย์ไว้เพียงเท่านี้นะเรื่องการเงิน ดวงสุขภาพชาวลัคนาราศีกันย์สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับที่เรือนภพอริเนี่ยไม่มีอะไรสถิตอยู่นะครับส่วนเรือนวินาศเนี่ยก็ไม่มีอยู่เช่นเดียวกันจะมีก็เพียงแต่ที่เรือนภพมรณะมีดาวพระราหูไปอยู่มรณะนะครับดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนอริไปอยู่มรณะแน่นอนว่าชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงนี้ศัตรูจะแพ้ภัยตนเองไม่มีใครทำอะไรคุณได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะครับดาวอริไปอยู่มรณะมรณะก็คือแดนไกลนะครับต่างถิ่นต่างแดนหรือแม้แต่กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของอากาศวิญญาณธาตุนะครับอะไรพวกนี้ก็ยังคงต้องระวังโดยเฉพาะเรื่องของโควิดอย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะอันนี้เตือนชาวลัคนาราศีกันย์ไว้นะครับรวมไปถึงดาวพระราหูเนี่ยเป็นเงามืดนะครับเป็นธาตุลมก็ต้องระวังเรื่องของลมเพลมพัดการโดนคุณไสยคุณคนนะครับอาจจะมีคนปองร้ายนะครับเขาอาจจะไม่ได้เล่นคุณแบบตรงๆแบบซึ่งซึ่งหน้าเขาอาจจะเล่นคุณแบบลับหลังก็ได้นะและอีกอย่างหนึ่งเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับระบบขับถ่ายลำไส้ใหญ่ให้ดีๆนะครับโรคริดสีดวงทวารอะไรพวกนี้นะครับชาวลัคนาราศีกันย์ระมัดระวังไว้นิดนึงละกันเนาะนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีกันย์นะครับหากมีโอกาสอยากให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับทำบุญบริจาคโลงศพให้แก่ศพไร้ญาตินะนะครับอันนี้จะเป็นการเสริมเกี่ยวกับเรื่องของดวงสุขภาพความปลอดภัยด้วยนะครับส่วนวัตถุมงคลเนี่ยผมแนะนำเลยบูชาเป็นปู่เวสสุวรรณหรือว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับท่านเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ปกครองเหล่ายักษ์นะครับอยู่ทางทิศเหนือชาวลัคนาราศีกันย์ควรบูชาปู่เวสสุวรรณนะครับหาท้าวเวสสุวรรณมาพบติดตัวอย่างที่บอกว่าดาวพระราหูคือธาตุลมคือเงามืดไปอยู่มรณะมีโอกาสโดนลมเพลมพัดคุณใส่คุณคนหรืออาจจะมีโอกาสที่จะมีคนคิดร้ายคิดไม่ดีมาปองร้ายคุณอาจจะโดนหักหลังแทงข้างหลังได้ง่ายในช่วงของเดือนนี้นะครับอย่างไรแล้วแนะนำบูชาเป็นท้าวเวสสุวรรณพบติดตัวจะดีที่สุดนะครับ ดวงความรักชาวลัคนาราศีกันย์สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับคุณมีดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองแน่นอนว่าดาวพฤหัสเนี่ยยังคงเสวยตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่ดาวนั้นมีพลังสูงสุดในรอบสิบสองปีนะครับทำให้ในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีกันย์จริงๆจะต้องดีนะนะครับมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังเรื่องของความรักดีเป็นอย่างมากแต่เนื่องจากดาวพฤหัสเจ้าเรือนคนรักคู่ครองมีการวิปริตพักองศาเดินโคจรถอยหลังอยู่นะครับซึ่งจะยาวไปจนถึงเดือนธันวาคมเลยนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ในตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับในเรื่องของความรักสถานะก็ยังคงไม่ชัดเจนนะครับอาจจะมีคนคุยๆอยู่นั่นแหละนะครับแต่ว่าเรื่องของความคืบหน้าการคืบหน้ามันอาจจะไม่มีมามากพอนะครับจนทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์เกิดความรู้สึกสับสนว่าเอ๊ะเขาคิดอะไรกับเราหรือเราคิดไปเองคนเดียวเกิดความสับสนวุ่นวายใจอยู่เพียงคนเดียวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะคิดชอบเราอยู่นั่นแหละแต่ว่าด้วยความที่ดาวมันยังเดินไม่ดีเขาก็อาจจะยังไม่กล้าตัดสินใจพูดง่ายๆว่าเป็นช่วงศึกษาดูใจกันละกันเดี๋ยวไปตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งในช่วงของเดือนธันวาคมเดือนพฤศจิกายนนะครับคนโสดนะก็มีโอกาสจะมีคนเข้ามาคุยๆอยู่แต่เรื่องของสถานะความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรยังไงรอจังหวะรอโอกาสเดือนธันวาคมเนี่ยมีเกณฑ์ดวงความรักจะเปลี่ยนไป มีเกณฑ์จะสำเร็จสมหวังในเรื่องของความรักเข้ามานะครับส่วนสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วแน่นอนว่าช่วงนี้คุณยังคงหมกมุ่นขมักเขม้นเรื่องของการทำงานการหาเงินนะครับเรื่องอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับความรักการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยไม่มีดาวอะไรมารบกวนเลยย่อมทำให้ในเรื่องของความรักอุปสรรคปัญหาความรักเนี่ยไม่มีอะไรมารบกวนแต่ต้องหมั่นเติมความหวานนิดนึงเนื่องจากดาวเดินถอยหลังอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะครับอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับเรื่องของความรักอาจจะไม่สวีทหวานแหววเหมือนแต่ก่อนละก็ไม่เป็นไรนะครับพยายามหาเงินไว้ก่อนช่วงนี้นะครับเก็บเงินสดไว้กับตัวนะการเงินดีนะครับยังไงช่วยกันหาเงินละกันนะครับชาวลัคนาราศีกันย์การทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีกันย์นะครับหากมีโอกาสอยากให้ชาวลัคนาราศีกันย์ไปทำบุญเรื่องของการสร้างพระหรือจะถวายพระพุทธรูปนะครับเป็นการถวายสังฆทานก็ได้พระพุทธรูปหน้าตักตั้งแต่ห้านิ้วขึ้นไปเป็นทองเหลืองได้ยิ่งดีเพราะทองเหลืองคือสื่อนำพลังงานที่ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับหรือตามกำลังศรัทธาของเราก็ได้ให้ทำบุญในวันพฤหัสนะครับเป็นวันของดาวความรักของชาวลัคนาราศีกันย์และอย่าลืมกรวดน้ำลงดินอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรให้เรียบร้อยด้วยนะครับส่วนวัตถุมงคลเสริมความรักนะครับชาวลัคนาราศีกันย์ผมแนะนำบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดนะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะหากอยากจะสำเร็จสมหวังเกี่ยวกับความรักเนี่ยสีผึ้งนะครับสามารถดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับใครที่อยากจะสำเร็จสมหวังแนะนำบูชาเป็นสีผึ้งเลยตรงนี้ปลูกเสกตามพิธีโบราณทุกขั้นตอนนะครับโดยเฉพาะพิธีจันทร์ซ้อนจันทร์นั่นเองและอีกหนึ่งอย่างใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีกรรมหนักเกี่ยวกับความรักความรักมักไม่สมหวังมีความรักแล้วมักมีเหตุให้พลัดพรากไม่จากเป็นก็จากตายนะครับอันนี้เหตุผลเนื่องจากดาวในพื้นดวงของคุณอาจจะไปตกอริมรณะวินาศเลยทำให้ดวงวาสนาความรักนั้นไม่ค่อยสมหวังนะครับมักมีเรื่องทุกข์ก้ำกลืนฝืนทนคบใครอยู่ได้ไม่นานนะครับใครที่รู้สึกว่าดวงชะตาตัวเองเป็นแบบนี้ผมแนะนำบูชาเป็นนาคเกี้ยวนะครับนาคเกี้ยวเนี่ยเป็นพิธีแต่งงานของเหล่านาคานาคีนาคานาคีตนใดเขาพิธีนาคเกี้ยวเนี่ยเป็นพิธีแต่งงานนะครับเป็นพิธีสัญญาสาบานถือสัจจะของคู่รักเดียวใจเดียวผัวเดียวเมียเดียวซื่อสัตย์ไม่นอกใจต่อกันเพราะฉะนั้นใครที่มีกรรมหนักเกี่ยวกับความรักเนี่ยบูชานาคเกี้ยวจะสามารถบรรเทากรรมความรักได้ตรงนี้ผมบอกว่าบรรเทานะไม่ใช่ว่าตัดกรรมนะครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับแต่ตรงนี้จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสได้เจอกับความรักที่แท้จริงนะครับได้เจอกับความรักที่ดีๆแต่สำคัญคือต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์นะครับเพราะว่านาคานาคีใดที่เข้านาคเกี้ยวเนี่ยนะครับศีลต้องบริสุทธิ์ไม่ผิดลูกผิดเมียคือถือครองผัวเดียวเมียเดียวนั่นเองนะครับอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีกันย์ไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่องหัวใจนาคาของเราได้ดีเสมอมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ